คือเป็นตัวอย่างง่ายๆครับมันก็จะมี hopper ที่เป็น material สักตัวหนึ่ง ย้ายจาก hopper A ไป hopper B ไอแอปพลิเคชันนี้เราเรียกว่าแอปพลิเคชันเอ่อ pneumatic conveyor ก็คือเขาใช้ลมอะ ในการส่งถ่าย material จาก hopper A ไป hopper B อย่างเงี้ย ทีนี้เวลาเขาคำนวณใช่ไหมครับไซส์ท่งไซส์ท่อ air ฟง air flow เงี้ย เขาก็จะคำนวณมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาหาว่าเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันต้องใช้รอบที่พัดลมเท่าไหร่เพื่อสร้างอากาศไหลภายในท่อ ให้มันสามารถลำเลียง material จาก A ไป B ให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะได้ความเร็วรอบที่ตัวพัดลมเกิดขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าพัดลมเนี่ยมันเกิดทำงานได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่คำนวณ นั่นหมายความว่าในหนึ่งชั่วโมงอะ material มันจะไม่หมดแหละ มันจะต้องใช้เวลานานขึ้น นั่นคือการสูญเสียที่เกิดขึ้น นะครับตามระยะเวลาที่ใช้งานที่มาที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาของบ้านเราบางทีเฮ้ยดีไซน์ไว้สมมติ หนึ่ง ตันต่อชั่วโมง แต่ทำได้จริงแค่ แปดสิบ ตันต่อชั่วโมง เกิดอะไรขึ้นไปเพิ่มเครื่องจักรซะ แต่ว่าไม่ได้กลับมาไฟล์เอาว่าเฮ้ยทำไม มันถึงไม่ได้ตาม cap ที่มันคำนวณ พอนึกภาพออกไหมเพราะมันเกิดการสูญเสียในระบบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงเรื่องของตัวส่งถ่ายกำลัง เรากำลังพูดถึงเรื่องการสูญเสียในระบบ นะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเกิดพี่ทำพวกโปรเจกต์ energy saving ต่างๆอะไรเงี้ย บางทียังไม่ต้องยุ่งกับมอเตอร์เลยด้วยซ้ำพี่กลับไปเช็คก่อนว่าเฮ้ยตอนนี้ตัวส่งถ่ายกำลังพี่อ่ะ มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมัน ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า หรือได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า หรือจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้มันส่งถ่ายกำลังอยู่แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง อันนี้ก็convert กลับมาเป็นเรื่อง energy saving ได้แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปติดอินเวอร์เตอร์ไม่ต้องไปเปลี่ยนมอเตอร์ที่ efficiency สูงขึ้นอะไรเงี้ย อาจจะยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ